สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วตามสัญญาที่ผมบอกว่าจะนำตัว ชุดตัวต่อ Lego Mario Kart นะครับมารีวิวกันให้ดูเดี๋ยวเราจะให้ดูข้างใน แล้วก็เดี๋ยวจะประกอบกันให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่อยู่กับผมนะว่าอันนี้เพิ่งออกมา วันที่ 15 เดือนพฤษภานะก็ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองผมก็ได้มาช้าประมาณ 1 วันได้มาวันศุกร์แล้วพอดีติดธุระอะไรก็เลยใช้เวลานิดนึงกว่าจะมา unbox แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ แต่ก็ตามสัญญาเรามาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงกล่องก่อนนะนี่กล่องสวยมากกล่องใหญ่ด้วย แล้วก็ artwork สวยจริงๆ ดูดิคุณ สวยไหม ให้ดูอีกทีให้ดูด้านหลังด้วยนะ ให้ดู ชัดไหม สวยงามไหมครับ ก็ตัวนี้ เป็นชุดตัวต่อที่อยู่ในหมวดของ เป็น Mario นะครับ เป็นธีมของ Mario แล้วก็เป็น Adultwelcome ด้วยก็คือเป็นทำมาให้ผู้ใหญ่เล่นได้ด้วยนะครับ หลังๆทาง Lego เนี่ยก็ทำ Product Line ออกมาให้แบบเข้าถึงกลุ่มทุกวัยมากขึ้นเมื่อก่อนก็จะดูเหมือนเป็นแบบ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ชอบเล่น brick Lego แล้วก็เป็นเด็กไปเลยนะฮะแต่ทีนี้เขาจะทำมาให้แบบเป็นเหมือนของสะสมหรือว่าเป็นของตกแต่งบ้านได้ด้วยสำหรับผู้ใหญ่นะฮะนั่งเล่นได้ก็สนุกทั้งทุกวัยเลยให้มันเข้าถึงมากขึ้นแล้วเป็นการ collab กับทาง Nintendo อีกก็จะมีตัว Mario นะและปีหน้ารู้สึกว่าจะ collab กับ โปเกมอนด้วยนะ ก็จะมีตัว น่าจะเป็นพิกาชูนะน่าจะมาแน่ๆตัวนี้ มีทั้งหมด 1,972 ชิ้นนะครับ ก็ไม่ถือว่าไม่น้อยนะ ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำเอาไว้เป็นตัวต่อ ธีม Lego เหมือนกัน เป็นตัวดอกไม้กินคนนะถ้ายังไงลองย้อนกลับกันไปดูเป็นคลิปเก่าๆนะที่ผมเคยลองทำไว้เป็นดอกไม้กินคนไอตัว Piranha Plant หรือว่า Piranha Plant น่ะก็น่ารักแต่ตัวนั้นน่ะชิ้นรู้สึกจะแค่ 900 ชิ้นนะผมยังเห็นน้อยกว่าเยอะก็ใช้เวลาต่อสักพักหนึ่งเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้จะเป็นไง เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูเลยนะครับว่า ข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมอะไม่ค่อยชอบกล่อง ทาง Lego นิดนึงตรงที่ว่า มันทำมาแบบ มันจะวุ่นแกะวุ่นวายทีนะผมรู้สึกว่าแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันด้วยนะ กล่องบางประเทศอะทางยุโรปรู้สึกจะแบบทำดีกว่าเหมือนมันจะยกขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยอะสวยเลยนะฮะแต่เนี้ยของทางฝั่ง US เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นเปิดด้านข้างเห็นไหมเนี่ยเป็นเปิดด้านข้างเงี้ยอันนี้ยังดีนะเขาไม่แบบติดกาวมาทั้งหมดอะเป็นแบบเป็นเทปเนี่ยผมเอาคัตเตอร์กรีดเทปก็หลุดแล้ว กันก่อนหน้านี้คือเป็นแปะกาวหมดเลยแล้วคือแกะยากมากคือ ถ้าจะให้เก็บกล่องไว้สวยๆนะก็แกะยากนิดนึงเหมือนกัน อันนี้เขามีบอกอายุไว้ด้วยนะว่า 18 บวกแต่จริงๆแล้วถ้าใครไปซื้อมาเล่นนะ ก็ถ้าเป็นผู้ปกครองอยากเล่นกับลูกๆหลานๆเงี้ยก็ ถ้าอยู่ในการดูแลเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าตัว brick มันค่อนข้างใหญ่อยู่แค่ระวังอย่าให้เด็กเล็กเกินไปกินเข้าไปนะ ก็ต้องระวังแค่ตรงนั้นนะ เนี่ยข้างใน เยอะมากคุณ โอ้โห คือเละ โอ้โหเยอะจริงๆ คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ย Lego เขาไม่ได้ทำแบบ ตัว brick ที่มันแตกต่างแบบ รูปร่างไปมากจากตัว brick ปกติ แต่ตอนนี้มันเขาทำมาให้มันแบบต่อให้แล้วแบบมันมีรูปทรงอื่นอะสวยมากขึ้น นี่ให้ นี่ ดูให้ยางนี่ยางดีด้วยเนี่ย คุณภาพดีมากเลยยางล้อ ผมว่าเดี๋ยวทำออกมาสวยแน่เลยคุณ มันเยอะกว่าที่ผมคิด ผมไม่รู้ว่าผมจะมีที่พอบนโต๊ะนี้แต่โต๊ะผมว่าค่อนข้างจะ เล็กมากเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล่องไว้ด้านข้างก่อนนะ อ่ะทีนี้ไม่มีอะไรละ ขอเก็บกล่องไว้ด้านข้างนิดก่อนนะ นี่ โหหลายถุงมากคุณมีกี่ถุงเนี่ย โอ้โหชุดยางมียางหน้ายางหลัง เฮ้ย จริงจังมากคุณ จริงจังมาก ถ้าใคร แบบสนใจอ่ะ ผมแนะนำให้ลองไปเช็ค Lego ที่ไทยดูนะ เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะมีขายแหละ แต่ว่าถ้าหาไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่า Product Line Lego เนี่ยเขาทำมา massive มาก ไม่ต้องแบบพยายามไปรีบซื้อ resale นะคุณ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มีของแบบเยอะแยะ แล้วมันจะอยู่ในตลาดแบบหลายปีเลยประมาณ 2-3 ปีอย่างต่ำนะ มันไม่หายไปไหนนะ มันไม่เป็น limited เดี๋ยวมันมีกี่ถุงเนี่ย ผมนับก่อนนะ โห เยอะมากคุณ โอ้โห นี่อะไรอ่ะ คู่มือการต่อ ขอวางไว้ก่อนนะ มันเยอะจริง มันเยอะจริง เฮ้ย แล้วผม เอา iPad มาวางไว้ทำไมเนี่ย วางไว้ก่อน ปึ๊บ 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 ไอ้ยางนี้มันหลุดมาได้ยังไง2อันเนี่ย ผมงงมากเลย เดี๋ยวนะ โห เฮ้ย คุณ คืนนี้ผมจะต่อเสร็จไหมเนี่ย นี่ผม ของผมดึกแล้วนะ ของผม 4-5 ทุ่มแล้วนะเนี่ย ตายละ แต่อยากรีบให้เพื่อนๆดูไง กี่ถุง ขอนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นับคร่าวๆที่เห็นตอนนี้คือ 18 ถุง ผมว่าผมนับไม่ผิด 18 ถุง แล้วมียางมาอีก2อัน ไม่อยู่ในถุง แปลกมาก ผมไม่เข้าใจว่าทำไมยางนี้ไม่อยู่ในถุง 18 ถุงคุณ 1,900 กว่าชิ้น เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ แกะยังไงล่ะ คู่มือ ลิฟต์ มีวิธีการบอกให้ลิฟต์ขึ้น ก็คือต้องฉีก คือเนี่ย ถ้าใครอยากจะเก็บไว้ดีๆ อ๋อ แต่มันก็ไม่ได้ฉีกยากอะไรนะ ก็ได้อยู่เหมือนกัน โอเค โอ้ เป็นกาวนะคุณ อุ๊ย แล้วถ้าคุณอยากจะเก็บมันไว้ดีๆนะ ระวังนะ เวลาฉีก มันจะขาดแน่ๆแหละ ผมว่า ค่อยๆ ต้องค่อยๆเลย จริงๆผมก็ไม่ถึงกับ มายมันมากนะว่าแบบมันจะขาดหรือเปล่าแต่ว่าผมอะอยากจะเก็บไอ้ คู่มือไว้ไงแล้วเดี๋ยวถ้าไปวาง ระเกะระกะไม่มีที่เก็บเดี๋ยวมันก็จะหายอีกเนาะ แต่เดี๋ยวทุกอย่างก็คงยัดลงไปในกล่องหลังจากเสร็จธุระแล้วนะ ขาดไหมเนี่ยจะขาดไหมเนี่ยคุณ เอ้ย โอเค เนี่ยทั้งซองใส่มาแค่คู่มือนะครับคู่มือใหญ่มากคู่มือสวยมากเนี่ย ผมชอบของเล่นของ Lego ตรงที่เขาเวลาเขาทำมามัน พรีเมียมมากเลยนะมันสกระดาษเนี่ยโห <laughs> ดูดิ เล่มบลึกลึกตึกตึกใหญ่มาก โห ผมอยากจะเปิดให้คุณดูเยอะทุกหน้าเลยนะแต่ว่าถ้าดูทุกหน้าก็คงคลิปคงจบวันพรุ่งนี้คงไม่ทันนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าใครเกิดชอบแล้วไปซื้อมาคุณลองไปดูเอาเองแล้วกันก็คือเป็นวิธีการ ประกอบแหละ ผมแนะนำนะถ้าใครไม่เคยเล่น Lego นะ จริงๆเขามีแอปด้วยให้คุณแนะนำให้เนี่ยแนะนำให้คุณโหลดแอปมานะ โหลดแอปของ Lego เนี่ยมันจะดูง่ายขึ้นมันจะแบบยิ่งใช้ iPad นะมันจะแบบเหมือนเราสามารถหมุนดูได้ว่ามันตรงเนี้ยมันประกอบยังไงนะถ้าคุณดูภาพแล้วคุณแบบไม่เพราะบางทีภาพมันไม่ใช่เป็นแบบเห็นทุกมุมไงแบบ360นะเห็นแบบ เอ้ยตรงนี้ประกอบเข้าไปตรงนี้อะไรเงี้ยบางทีมันพลาดได้จริงๆผมมาต่อบ่อยบางทีมันเรานึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกันสองฝั่งแต่ว่าจริงๆแล้วไม่เหมือนนะ อันเนี้ยแนะนำให้เวลาต่อระวังเพราะว่าบางชิ้นน่ะมันจะบางมากคุณแล้วถ้าคุณไม่มีเล็บ มันต้องใช้แบบเมื่อแบบเหมือนคัตเตอร์หรืออะไรเงี้ยงัดออกมาแล้วมันระวังมันจะแบบบาดมือได้มันอันตรายอยู่เหมือนกันนะถ้าคุณต่อผิดขึ้นไปชิ้นหนึ่งเนี่ย ต้องระวังเวลาบีบลงไปแน่นๆแล้วนะครับไอตัว brick อะ ก็ Celebrate your Mario Kart โอ้นี่แหละที่ผมชอบคุณรู้ไหมเขาก็มีบอกประวัติเนี่ย ว่า Mario Kart เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีไหนเนี่ยบอกหมดเลยมีรายละเอียดสวยมาก ดูดีมาก เห็นไหม เนี่ยผมชอบมากเลย ภาคสุดท้ายในปี 2017 ที่ออกมาก็คือ Mario Kart 8 แล้วเราก็กำลังจะได้เล่น MarioKartWorld ในอีกไม่ถึงเดือนข้างหน้านี้แล้วนะครับ มา เดี๋ยว เอาไงดี ผมจะ ทำตามคู่มือแต่ว่าโต๊ะมันเต็มเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวเอางี้กันเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะ ต่อเลยแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นแบบผมจะ time lapse ไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวตอนสุดท้ายว่าต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันออกมาไซส์ประมาณไหน สวยขนาดไหนคุ้มค่าขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบอีกทีแล้วกัน ยังไงก็เดี๋ยวอย่ารอช้าเราไปเริ่มประกอบกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มประกอบกันเนี่ย วันนี้ผมก็มีพิเศษอีกแล้วนะมาแจกเพื่อนๆในช่องของผมนะฮะ พอดีผมได้โค้ดฟรีมาอีกแล้วนะฮะ เป็นโค้ดเกมบน PC นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะต้อง ดีใจแน่ๆเลยบางคนถ้าอาจจะชอบนะ บางคนอาจจะยังไม่มี แต่ผมบอกไปก่อนนะโค้ดนี้มันเป็นโค้ดทางฝั่งอเมริกา ผมไม่รู้ว่ามันจะมีการล็อกโซนหรืออะไรหรือเปล่านะ เพราะผมได้มาฟรี คือเพื่อนๆอาจจะต้องไปลองหากันเอาเองนะ ส่วนวิธีการ redeem เกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description สำหรับใครที่เข้ามาดูคนแรกและโชคดีแล้วเอาโค้ดไปใช้เนี่ย ถ้าใช้ได้ก็ผมก็ดีใจด้วยนะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ขออภัยแล้วกันว่าผมก็ไม่ทราบว่ามันล็อกโซนไหม โค้ดที่จะให้เป็นโค้ดดาวน์โหลดเกม จาก Platform PC นะครับ คือ GOG ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกเนี่ยก็ต้องไปสมัครไว้ด้วยนะ เกมที่จะแจกก็คือ เป็นเกม นี้เลยครับ ในเมื่อเราประกอบ Lego เราก็จะแจก Lego Star Wars The Complete Saga นะครับ ใครเคยเล่นหรือไม่เคยเล่นสนุกหรือเปล่านะผมไม่เคยเล่นผมบอกเลยแหละผมไม่ได้เล่นเกมบน PC อยู่แล้ว แล้วผมก็ไม่รู้จะเอาโค้ดมาทำไมในเมื่อเขาให้ผมมาฟรีๆนะ ก็ เดี๋ยวเรามาแจกเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงหน้าจอให้เพื่อนๆดูด้วยนะว่าโค้ดมันคืออะไรแล้วเดี๋ยววิธีการเอาไปใช้เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูใน description กันได้เลยนะครับ ก็ ตรงนี้เอาไว้ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน ใครได้ไปก็ ถือว่าก็ดีใจด้วยนะ ขอให้โชคดี ถ้าใช้ได้ก็ดีใจด้วย ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับ ไงก็ขอให้เล่นเกม Lego Star Wars The Complete Saga อย่างสนุกสนานแล้วกันนะครับผม งั้น จบเรื่องการแจกโค้ดแล้ว เราไปเริ่มกันเลย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ชอบไหมครับ สวยใช่ไหม สวยมากคุณ ผมบอกเลยว่ามันสวยจริงๆ แล้วก็ตอนที่ประกอบเนี่ยคือสนุกมาก แบบ มันค่อนข้าง challenge นิดนึงนะ มันไม่ได้ง่ายเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไปกำลังดี แต่ว่าผมบอกเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะว่า ถ้าเพื่อนๆจะซื้อให้ลูกๆหลานๆเนี่ย ตอนที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปวิดีโอเนี่ย ผมบอกว่าเล่นได้ทุกเพศทุกวัย แต่ผมตอนระหว่างประกอบไปผมก็รู้สึกว่าไม่ใช่ละ มันค่อนข้างจะมีความ challenge อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อให้ เด็ก อายุ เล็กๆเนี่ย เด็กน้อยเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าอายุต่ำกว่า 12-13 ลงไปยังไงก็ขอให้สักประมาณ 13 ขึ้นอะไร 15 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า มัน ชิ้นส่วนเนี่ยมันค่อนข้างจะมีชิ้นส่วนเฉพาะเยอะมาก แล้วก็มีชิ้นส่วนเล็กๆเยอะมาก แล้วมันมีความคม ของชิ้นส่วนนะ บางชิ้นน่ะมันเล็กแล้วมันคมด้วย แล้วเราต้องบีบประกบให้มันแน่นๆน่ะ ผมยังพลาดโดนไปทีนึงอ่ะ ก็เลือดไหลที่นิ้วเหมือนกันนะเมื่อกี้ ตอนที่ประกอบส่วนของตัว มาริโอนะครับ ตรงน่าจะเป็นตรงมือเขานั่นแหละ ผมพยายามจะบีบมันแล้วก็พลาดตรงที่ว่าประกอบผิดไปนิดนึง แล้วพอจะพยายามจะงัดมันออก ก็มันเกี่ยวเข้าไปตรงเล็บก็เลยโดนตรงคมพอดีนะฮะ ก็เลือดไหลไปแต่ก็นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดซื้อให้เด็กๆเล่นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ดูแลใกล้ชิดนิดนึง ก็ดูว่าเขาประกอบไง แต่ผมแนะนำอย่างนี้นะ ให้คุณดาวน์โหลดแอปของ Lego มาด้วย มันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย คือดูง่ายไม่แล้วแบบ การดูใน book เนี่ย manual เนี่ยมันคลาสสิก แต่ว่าบางทีเรามองไม่ออกจริงว่ามันยังไงกันแน่ แต่ตัวเนี้ยช่วยทำให้การประกอบเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนพอเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ย ผมให้เพื่อนๆดูเราจะได้ฐานมาด้วยนะ มีฐานมาด้วย แล้วก็มีรถ ตัวรถของ Mario นะครับ แล้วก็มีตัว Mario ส่วนใน mechanic เนี่ยก็ตรงรถเนี่ยก็สามารถวิ่งได้นะ จริงๆแล้วเข็นได้เลย เพราะว่า part ยางเนี่ยคือทำออกมาดีมาก ผมชอบตรงส่วนของล้อและก็ยางมากๆเลยนะครับ คือทำออกมาดีมากๆ ออกแบบมาดีมาก detail ทุกอย่างดีสวยมากๆเลย สีของ brick Lego สีสันสดใสสวยงามอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องสีเลยนะครับ แล้วก็ตัว Mario เนี่ยคุณสามารถใส่ลงไปแล้วก็สามารถดึงออกมาได้นะ แต่พอดีตอนที่ผมใส่มันลงไปเนี่ย มันดันไปติดกับตัวเบาะที่นั่งพอดีนะครับ แบบติดแบบล็อกเลยอ่ะผมก็เลยไม่อยากจะดึงขึ้นมาอีกนะ เพราะมันต้องค่อนข้างใช้แรงดึงขึ้นมานิดนึง ตรงนี้ผมเสร็จแล้วผมก็เลยไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงมัน ตรงในส่วนของคันเร่งคุณสามารถขยับมันได้นิดนึงนะ ตรงพวงมาลัยสามารถขยับมันได้นิดนึง ไม่ได้เยอะมาก ก็หลักๆของรถเนี่ยก็จะประมาณนี้ ในส่วนของตัว Mario เนี่ยคุณสามารถขยับหัวเขาได้นะ หัว Mario เนี่ยขึ้น เงยหน้า ก้มหน้า หันซ้าย หันขวานะครับ ก็แล้วแต่คุณจะชอบ ได้เลยนะฮะ ในส่วนของแขนก็ขยับได้ กางแขนได้ ยกแขนได้ หมุนข้อมือได้นิดนึง ให้มันดูเหมือนกับพวงมาลัยเดี๋ยวผมจะเซตไว้ประมาณนี้ นี่ เอาให้เหมือนในรูป เอาให้เหมือนในรูป <laughs> เหมือนไหม มันต้องกางไว้ ได้ไหม เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ได้ไหม ประมาณนี้เท่ๆ เป็นไง แล้วก็ไซส์เนี่ยกำลังดีนะ ไซส์เนี่ยผมลองวัดดูแล้วนะ ก็คือประมาณ 1 ไม้บรรทัดนะครับ 12 นิ้ว 12 นิ้วเศษๆนะ แล้วก็สูงเนี่ยประมาณ 9 นิ้วได้นะ ถ้ารวมฐานด้วยก็น่าจะประมาณ 10 นิ้ว 10 นิ้ว 11 นิ้วได้ สวยอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางลงบนฐานนะ เพราะว่า ผมชอบมันมากเลย ฐานเขาทำแบบออกแบบมาดีมาก ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนออกแบบ Lego เซตนี้นะ แต่ว่า ต้องบอกว่าอัจฉริยะมาก คือยอดเยี่ยมจริงๆ ยอมเลย คือ detail รายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็น close up ให้ดูด้วยนะว่า มัน รายละเอียด detail อะตอนนั่งประกอบไปยังตกใจเลยว่า เฮ้ย เขา ใส่ตรงนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้ก็ต้องแบบเพิ่มเหรอ แบบเหมือนต้องใส่มาด้วยเหรอ แบบมันจริงๆแบบประกอบข้ามไปเลยก็ไม่มีใครว่านะ แต่แบบพอใส่ลงมา เฮ้ย detail สวยงามจริงๆนะครับ ก็คุ้มค่านะ แล้วก็ถ้าใคร ชอบแล้วอยากจะลองหามาประกอบเล่น ผมก็แนะนำให้ลองไปเช็คที่ร้าน Lego ดูนะครับ ที่ประเทศไทยอาจจะมีเข้ามาแล้ว ผมคิดว่าน่าจะมีแล้วนะ ผมไม่ทราบนะ ผมไม่รู้จริงๆ ผมไม่ได้ตามข่าว Lego ที่ประเทศไทย แต่ก็ลองไปหาดูแล้วกัน แต่ถ้าเกิด ว่าไปแล้วไม่มีหรือว่าของยังไม่มาหรืออะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าไม่ควรรีบไป ซื้อที่อื่นแบบเหมือนซื้อ resale หรืออะไรเงี้ยนะครับที่ราคามันสูงกว่าปกติเพราะว่าไม่คุ้มนะครับปกติแล้วเนี่ย Product Line ของ Lego จะทำออกมาเป็น Massive อยู่แล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวมีของมาแน่นอนไม่ช้าก็เร็วไม่มีทางช้าแน่นอนผมว่าปกติแล้ว Lego อ่ะวาง Product Line เนี่ยวาง Massive มากคือวางเยอะมากแล้วก็ถ้ามันมีความนิยมเนี่ยมันจะอยู่ในตลาดไปประมาณ 2-3 ปีอย่างน้อยนะครับไม่ต่ำกว่านี้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ได้เล่นกันไปยาวๆอีกทั้งนี้นะผมให้เพื่อนๆดูนิดนึงเขาใบ้ไว้ตรงนี้นิดนึงนะเขาเขียนว่าเซตนี้คือ Lego Mario Kart นะครับ ในกล่องก็คือจะมี Mario and Standard Kart นั่นหมายความว่า มันอาจจะมี Non Standard Kart มาในอนาคตชุดแต่งรถหรือว่า part รถหรือว่าจริงๆอาจจะเป็น ตัวละครตัวอื่นไหมหลุยจิหรือจะเป็นพีชก็ไม่รู้นะอาจจะมีเป็นเพื่อน เพื่อนฝูงมาคือถ้าใครจะเล่น Product Line นี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไปด้วยนะครับในอนาคตอาจจะมีเพื่อนๆมาร่วมทีมนะครับแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากได้อีกแล้วนะครับ เป็นไงเพื่อนๆถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆให้คะแนนเท่าไหร่ผมเนี่ยไม่ตัดเลยความสนุกในการประกอบความยากง่ายในการประกอบเนี่ยให้เต็ม10รายละเอียด detail ให้10ความสวยงามของชิ้น brick ให้10ไซส์ขนาดพอประกอบมาเสร็จแล้วนะแล้ว mechanic ในการเล่นหลังจากเรียบแบบประกอบเสร็จแล้วผมให้10ก็คือไม่ตัดเลยนะคะ จริงๆอ่ะมันมีความ challenge ในการประกอบอยู่นิดนึงแต่ว่าในเมื่อเขากำหนดมาแล้วว่ามันเหมาะสำหรับ18บวกนะครับ ผมก็เลยถือว่าคนที่อายุ18ขึ้นไปแล้วอ่ะ ไม่น่าจะยากเกินความสามารถผมดู iPad ประกอบไปเนี่ยก็ ไม่ยากนะฮะหมายถึงว่ามันไม่ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันสนุกในการประกอบจริงๆผมใช้เวลาในการประกอบตัวรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ประกอบตัว Mario เนี่ยอยู่ที่ประมาณ3ชั่วโมงรวมๆแล้วอะทั้งเซตเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมงในการประกอบนะก็ ผมไม่แนะนำให้คุณประกอบแบบเหมือนที่ผมทำนะคือรีบประกอบให้มันเสร็จนะเพราะว่า มันใช้เวลาเยอะแล้วชิ้นส่วนมันเล็กแล้วเวลาคุณต้องบีบมันให้แน่นถ้าคุณไม่บีบมันให้แน่นเนี่ย มันอาจจะมี gap ระหว่างตัว part พลาสติกของมันได้ตัว brick นะครับแล้วถ้ามันมี gap ขึ้นมานะแล้วเวลาคุณมองเห็นมันเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ แล้วถ้าคุณต้องบีบให้มันแน่นๆตลอดเวลาเนี่ยใช้เวลา7ชั่วโมงโหคุณผมเนี่ยเจ็บนิ้วมากเลยนะฮะตรงนิ้วเนี่ยคือมันมีปุ่มๆอะเนาะแล้วเวลาเราบีบลงไปเนี่ยมันก็จะเจ็บนะครับยังไงก็ เล่นด้วยความระมัดระวังแล้วกันแต่ว่าเซตนี้สนุกจริงๆแนะนำเลยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากได้เห็นความเห็นของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ด้วยนะถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆชอบและคิดว่าจะไปซื้อหรือว่าไม่ชอบคิดว่าจะไม่ซื้อหรืออะไรเงี้ยยังไงผม อยากจะดูคอมเมนต์เนาะถ้าเกิดว่างๆเพื่อนๆว่างๆเนาะก็เขียนคอมเมนต์กันไว้ได้นะผมจะได้รู้ว่า มีคนสนใจเนาะถ้าแบบไม่ได้มีคนสนใจเนี่ยผมอาจจะ ครั้งหน้าซื้ออะไรมาผมก็นั่งเล่นของผมเองไม่ต้องมานั่งทำอะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูชอบอย่างเงี้ยมีความอยากจะให้ความคิดเห็นอะไรเนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามีความสนใจนะเพื่อนๆเพื่อนๆเล่นเหมือนกันหรือว่าเพื่อนๆก็ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่า อยากจะทำมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับสำหรับคนที่จะตัดสินใจซื้อในอนาคตอะไรเงี้ยว่าเพราะว่าของทุกอย่างก็มีราคาเนาะผมก็ไม่อยากจะให้แบบ อยากจะให้ใช้เงินกันอย่างประหยัดนะครับยังไงก็ถ้าคุณได้แบบดูรีวิวได้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็มีคุณค่านะครับก็อยากจะทำมาให้เพื่อนๆดูแต่เซตเนี้ยผมแนะนำจริงนะถ้าใครเป็นแฟน Mario ชอบเล่น Mario Kart เนี่ยเป็นแฟน Nintendo ผมคิดว่า ควรจะมีไว้สักอันหนึ่งนะไว้แต่งบ้านสวยดีแล้วเดี๋ยวตัวเนี้ยผมก็จะเอาไปวางไว้ตรงหน้าทีวีตรง ในส่วนของเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ผมวางไว้หน้าทีวีเนาะจะได้เวลาเล่นก็จะได้มีอรรถรสมากขึ้นแล้วก็ดูสวยงามด้วยก็ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วทั้งหมดก็น่าจะมีแค่นี้และหวังว่าในอนาคตจะมี วิดีโออื่นตามมาติดๆนะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมได้นะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดบ้างในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็ขอฝากไว้ทั้งหมดเท่านี้แล้วกันไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในก็เดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ไปวางไว้ตรงหน้าทีวีก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับผม